สวัสดีครับผมมาพบกับผมนะครับเซลล์2 ISUZU พี่หมวดเพชรเกษม108 เช่นเดิมนะครับตอนนี้นะครับผมอยู่ที่โชว์รูม ISUZU พี่หมวดมอเตอร์เพชรเกษม108นะครับแต่ว่าอาจจะแปลกตาไปนิดนึงนะครับเพราะว่าตรงนี้คือโซนขัดเคลือบสีล้างและพ่นกันสนิมนะครับผมสำหรับ ISUZU ตัวที่ลูกค้าเห็นอยู่คือ ISUZU D-Max Space Cab S เกียร์ธรรมดาเครื่อง 1.9 นะครับซึ่งตอนนี้นะครับอยู่ในขั้นตอนการขัดเคลือบสีและพ่นกันสนิมนะครับผมซึ่งทั้งภายนอกและภายในของตัวรถนะครับจะเป็นยังไงนะเดี๋ยวผมจะพาท่านผู้ชมและผู้ติดตามทุกท่านนะครับมาพบกับการรีวิวนะครับผมเดี๋ยวเชิญตามผมมาทางด้านนี้เลยครับ เอาละครับตอนนี้เราก็อยู่กับเจ้าตัวนี้เลยครับผม ISUZU D-Max Space Cab S เครื่อง 1.9 นะครับผม ตัวนี้นะครับผมเริ่มต้นจากการรีวิวด้านหน้ากันเลยนะครับกระจังหน้าของเขานะครับจะเป็นสีดำเทานะครับผมตัดกับสีโลโก้ ISUZU เป็นตัวโครเมียมนะครับแบบนี้เลยนะครับ ตัวกระจังหน้าของเขาจะเป็นแบบ2 step นะครับผม1 2นะครับ ไฟหน้าของเขานะครับจะเป็นไฟหน้าแบบ multi-reflector นะครับหรือไฟหลอดหรือเรียกว่าตาเพชรก็ได้นะครับแล้วแต่ท่านผู้ชมจะเรียกนะครับตัวนี้นะต่อมานะครับมาที่ด้านล่างนะครับด้านล่างนะครับจะมาพร้อมกับตัวไฟเลี้ยวนะครับแต่ว่าไม่มีไฟตัดหมอกมาให้นะครับจะมีเพียงแค่เบ้าสำหรับที่ลูกค้าจะไป built-in หรือแต่งเองในอนาคตนะครับผม ต่อมานะครับมาที่ด้านข้างของตัวรถกันบ้างนะครับด้านข้างของตัวรถนะครับก็จะมาพร้อมกับตัว กระจกมองข้างนะครับที่เป็นสีเดียวกับตัวรถนะครับผมแต่ว่าไม่มีไฟเลี้ยวมาให้นะครับไฟเลี้ยวของเขานะครับจะอยู่ที่ตรงแก้มของตัวรถนะครับเป็นไฟเลี้ยวตัวนี้นะครับผมส่วนตัวโลโก้ Space Cab นะครับจะเป็นแบบสติกเกอร์นะ ต่อมานะครับต่อมาตัว มือจับประตูรถนะครับผมจะเป็นสีดำนะครับผมไม่ใช่สีเดียวกับตัวรถนะสีเดียวกับตัวรถจะมีในรุ่นของตัว LDA ขึ้นไปนะครับต่อมานะครับตัวของแต่งต่างๆที่ผมแถมให้นะก็จะเป็นฟิล์มนาโนเซรามิกนะครับแล้วก็ตัวคิ้วกันศาสตร์นะครับผม4ชิ้นนะครับสำหรับตัว cab ตัวนี้นะ ด้านหลังนะครับผมก็จะแถม liner ปูกระบะของแท้จากศูนย์ให้กับลูกค้าด้วยนะครับผม ต่อมานะครับมาที่ ด้านหลังกันบ้างนะครับตัวไฟท้ายนะครับก็จะเป็นแบบไฟหลอดธรรมดานะครับผมตัวมือจับตัวกระบะท้ายก็จะเป็นสีดำเช่นเดียวกันนะครับ ด้านหลังนะครับโลโก้ต่างๆนะครับทั้ง ISUZU D-Max และ DDI จะเป็นสติกเกอร์ทั้งหมดนะครับผมตัว กันชนนะครับกันชนสำหรับตัว S นะครับก็จะไม่มีมาให้นะจากโรงงานนะครับ ด้านบนนะครับก็จะเป็นอันนี้ก็คือผมแถมตัวนี้ครับผมตัว กันชนท้ายนะครับเป็นแบบกระบอกให้ลูกค้าด้วยนะแต่อันนี้ลูกค้าเขา บอกว่าไม่ต้องติดนะครับผมแต่ว่าอันนี้ผมก็แถมให้เหมือนเดิมนะติดไม่ติดผมก็ให้ไปนะครับ ด้านบนนะครับก็จะมีนี่ครับผมไฟเลี้ยวดวงที่3นะครับอยู่ตรงนี้นะ แล้วก็ตัวเสารับสัญญาณนะก็จะเป็นสีดำนะครับผมตัวกระบะของ ISUZU นะครับทุกรุ่นนะครับก็จะเป็นสีดำแบบนี้ทั้งสิ้นนะครับ ต่อมานะครับนี่เลย สิ่งที่แตกต่างไปจากเดิมนะครับ นั่นคือตัวล้อนะครับผมล้อนะครับลูกค้าเขาต้องการให้ผมนะครับเปลี่ยนล้อนะครับจากเดิมๆเนี่ยคือล้อกระทะขอบ 15 นะ เป็นล้ออลลอยขอบ 16 นะครับผมเป็นตัวล้อของตัว LDA นะครับตัวนี้เลยนะครับผมขนาด 16 นะครับผมมาด้วยยาง Bridgestone นะครับผมขนาด 215/70R16 นะครับเป็นของเดิมนะครับของตัว LDA นะครับ นี่เลยครับ รอบๆคันด้านนอกก็จะประมาณนี้นะครับผมเดี๋ยวเราพาท่านผู้ชมนะครับและผู้ติดตามทุกท่านนะครับ ไปดูภายในของตัวรถกันต่อเดี๋ยวเชิญเลยครับ ตัวภายในของตัวรถนะครับ ก็เริ่มต้นจากด้านนอกตรงด้านนี้กันก่อนนะครับผมตัว cab นะครับก็จะเป็นแบบ Open Cab นะครับผมเปิดได้ 90 องศาแบบนี้เลยนะครับ ตัวมือเปิดก็อยู่ด้านข้างนะครับ แบบนี้นะ เปิดใช้งานง่าย ๆเลยนะครับผมและกว้างมากๆด้วยภายในนะครับ ทีนี้เรามาดูที่พวงมาลัยกันพวงมาลัยนะครับก็จะเป็นพวงมาลัยแบบธรรมดานะครับผมไม่มีmultifunction บังคับพวงมาลัยและไม่มีcruise control นะครับ ต่อมานะครับมาที่ ตัวเครื่องเสียงกันบ้างนะครับ เครื่องเสียงของเขานะครับจะเป็นวิทยุแบบ DIN เดียวนะครับผมฟัง FM AM นะครับและเล่นแผ่น CD ได้ 1 แผ่นนะครับผมตรงเครื่องเสียงของเขานะครับจะมีช่องเสียบ USB นะครับ1ตัวนะครับแล้วก็จะมีเสียบ AUX ได้ 1 ตัวที่ตรงด้านนี้นะครับ ตัวแอร์นะครับก็จะเป็นแอร์แบบระบบ manual นะครับแบบธรรมดานะ แล้วก็จะมี power outlet ให้ 1 ตัวด้วยนะครับที่ด้านข้างทางฝั่งซ้ายตรงด้านนี้นะครับ ตัวเกียร์นะครับจะเป็นเกียร์ธรรมดานะครับแบบหัวดำแบบนี้นะ ไม่มีดีไซน์ใดๆนะครับ ตัวเกียร์ที่เป็นดีไซน์โครเมียม piano black นะครับจะอยู่ในรุ่นของตัวเกรด Z ขึ้นไปนะครับ ตัววัสดุต่างๆของเขานะครับก็จะเป็นแบบพลาสติกนะครับผมทั้งตัวคอนโซลหน้าและตัวประตูด้านข้างด้วยนะครับผมเป็นพลาสติกทั้งหมดนะ ตัวเบาะของเขานะครับเบาะนะจะเป็นเบาะผ้านะครับผมเดินด้ายสีขาวนะครับผมลักษณะของตัวเบาะก็จะเป็นแบบเข้ารูปทรงสปอร์ตแบบนี้นะครับเดี๋ยวผมเอาตัวพลาสติกออกให้ดูก่อนนะครับ ลักษณะจะเป็นประมาณนี้นะครับ ผมชอบนะ เขาดีไซน์ดีนั่งสบายนะครับ แล้วก็ฝั่งของ พักแขนคนขับนะครับ ก็จะมาพร้อมกับตัวนี้ครับผมตัวสวิตช์เปิดกระจกไฟฟ้านะครับ ตัวล็อก central lock นะครับตัวล็อกกระจกและตัวนี้ครับผมตัวปรับบานกระจกไฟฟ้านะครับ เช่นเดิมนะครับยังคงไม่มีตัวพับกระจกไฟฟ้ามาให้นะ พับกระจกไฟฟ้าก็จะอยู่ในเกรดของตัว Z ขึ้นไปนะครับ ของแถมนะครับผมก็จะมีผ้ายางปูพื้นนะครับ ผมแถมมาให้นะทั้งด้านหน้าด้านหลังเลยนะครับ แล้วก็นี่ด้วยผมมีตัวเบาะ cab นะครับ แถมให้กับลูกค้าด้วยนะ ตรงนี้นะไม่ได้มาจากโรงงานนะ อันนี้ผมแถมให้นะครับ ภายในตัวรถนะครับผมสำหรับตัว Space Cab S เกียร์ธรรมดา 1.9 ก็จะประมาณนี้นะครับ เอาละครับสำหรับลูกค้าท่านใดนะครับผมที่สนใจนะครับผมรถกระบะ ISUZU ของ ตัว <laughs> ของโชว์รูมผมนะครับผมก็ไม่ว่าจะเป็นตัว 2 ประตูนะครับผม 4 ประตู หรือแม้กระทั่งตอนเดียวนะครับผมหรือรวมถึงตัวรถ PPV อย่าง ISUZU Mu X นะครับผมก็สามารถติดต่อผมได้เลยนะครับผมเซลล์2 ISUZU ฮิปหงวนเพชรเกษม108 นะครับ ถ้าลูกค้าท่านใดสนใจก็ผมจะมี เบอร์และ ID Line นะครับไว้ด้านล่างของตัวคลิปนี้อยู่แล้วนะครับผมและถ้าหากลูกค้าท่านใดสนใจนะครับอยากจะติดตามช่องของผมนะครับก็สามารถกดไลค์กดแชร์กด Subscribe และกดกระดิ่งติดตามไว้ด้วยนะครับเพื่อที่ท่านจะไม่พลาดคลิปดีๆจากทางช่องของผมนะครับ แล้วก็ ในคลิปหน้านะครับผมจะเอา ISUZU รุ่นไหนนะครับมารีวิวให้ทุกท่านได้ชมกันอีกก็ติดตามไว้ได้เลยนะครับผมสำหรับในคลิปนี้นะครับเซลล์2ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับแล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้าสำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอกราบสวัสดีนะครับ